สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้จะมา unbox เกม แต่ว่าเป็นเกมที่ได้รับ การสนับสนุนนะ มาจากเว็บเนี่ยสไลด์บอร์ดเกม ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่จะให้แบบเพื่อนๆได้ ทดลองเล่นเกมที่ อยากจะลองเล่นแต่เราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราชอบหรือเปล่า เดี๋ยว รายละเอียดต่างๆ ค่อยลองเข้าไปดูในเว็บเองนะครับ อันนี้ก็ได้มา ต้องขอบคุณมากๆ อยากจะลองเล่นมานานแล้วไอ้เกม Aeon's End นี่ แต่ว่า ไม่มีจังหวะสักที โอเค ได้มาแล้ว Aeon's End เรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้คือ อะไรสักอย่าง stop before open ก็บอกว่า ก่อนที่จะทำอะไรก็ให้อ่านอันนี้ก่อน ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องอ่าน <laughs> เราผ่านเลยโอ้โห เขาไม่ได้ใส่ซองมาให้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ก็อันนี้คู่มือ เกมมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะ หลายปีแล้ว มีภาคเสริมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้มันกล่องหลัก แค่กล่องหลัก ก็น่าจะ พอ ทำให้รู้ว่าเกมมันสนุกมากไหม สนุกแค่ไหน ถ้าเกิดสนใจยังไงก็จะค่อยตามเก็บต่อไป เฮ้ย มันมี stop A stop C do not shuffle this deck เอ้ย มันห้ามเอ้ย มันมีอะไรด้วย ประหลาดประหลาด อันนี้ไม่มี อันนี้ โอ้โห แผ่นนับพลังมันน่ารักมาก กองแก๊งมากเลย เห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ นี่บางๆ มาแบบโบราณอะถ้าเกิดเป็นแบบของสมัยใหม่นะ มันจะแบบหนาๆเลยอันนี้แบบเกมโบราณก็อย่างว่านะ มันน่าจะหลายปีอะน่าจะเกิน5ปีแล้วเกมนี้ โห โทเค็นอภิมหาโทเค็น เกมที่แบบโทเค็นเยอะๆอย่างเงี้ย น่าเบื่อมาก เพราะว่าเดี๋ยวต้องคอยหยิบ อันโน้นหยิบอันนี้มาวาง แล้วโอ้โหโทเค็นมันจิ๋วๆมากเลยเนี่ย โอ้โห เลือด1เลือด5โอ้โห อะไรเนี่ย เนี่ยมันจะน่ารำคาญมาก ถ้าเกิดเล่นแล้วแบบบางทีอาจจะไม่ต้องเอาไอ้พวกนี้วางก็ได้นะ อาจจะเอา marker อะไรมาวางไว้ <laughs> ให้จำได้ เพราะว่ามันหลายอย่างมากเลย โอ้เกิดเล่นแล้วจำไม่ได้ จะลำบากวันนี้เขาใส่โฟมมาด้วย <laughs> ฟองน้ำฟองน้ำ โอ้ จริงๆมันควรจะอยู่เรียบร้อยนะ แต่ด้วยความที่ว่าส่งพัสดุมา มันก็เลยแบบค่อนข้างเละๆหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้ฮีโร่ ฮีโร่1 2 2ตัว เอาอันนี้บอส อะไรก็ไม่รู้ ฮีโร่ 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 แล้วก็บอส บอส บอส น่าจะมีอยู่ 1 2 3 4 ตัว นี่กล่องนี้มีบอส 4 ตัว แค่ 4 ตัวนี้ก็ปราบกันให้ได้ก่อน <laughs> ไอ้เกมนี้อะไรไม่รู้ ค่อยว่ากัน ส่วนฮีโร่ ฮีโร่เรามี 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห ฮีโร่ 8 ตัว เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค จบไป แล้วก็ไอ้นี่เมื่อกี้ มันคือ อะไรสักอย่าง รู้สึกเป็นอะไรนะ ที่วางพลังเวทอะไรนี่แหละ เป็น gate เป็น gate ก่อนจะยิงเวทมันต้องแบบเปิดประตู gate ปุ๊บ มันต้องหมุน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อะไรเงี้ย พอหมุน หมุน หมุนหมดแล้วมันจะตั้งเวทแล้วก็ยิงได้ mechanic ของมันประมาณนี้ ยังไม่เคยเล่น แค่ไปดูดูมา เดี๋ยวคืนนี้ต้องนั่งอ่าน rulebook ไปก่อน แล้วก็การ์ด โอ้โห เยอะมาก เขาให้ divider มาด้วย จะเห็นไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยไม่เห็นนะ เนี่ยเขาให้ divider มาด้วย แบ่งเป็นอะไรอ่ะ แบ่งเป็นประเภท ต่างๆ มันก็ดีอยู่ เราจะจัดยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน การเป็นไงบ้าง โอ้อันนี้อะไร turn order อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอไล่ดูทีละอันดีกว่า มันปนมา เนี่ยเป็น turn order เนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นอันเดียวเลยที่จะสับของเกมนี้ เพราะว่าเวลาเราเล่นอ่ะ เราจะไม่รู้ว่าใครจะได้ตีก่อน ระหว่างเรา ระหว่างมอน หรือว่าเพื่อน มันก็แปลกดีก็คือเนี่ย มันก็มาแล้วก็สับ ตา เด็กออก turn order เสร็จพอเปิดตานี้ใครเล่นปุ๊บ อ้าว อะไรก็ไม่รู้ Y ปุ๊บ ตานี้คนที่3เล่น ปุ๊บ ตานี้คนที่2เล่น ตานี้บอสเล่น ตานี้คนที่4เล่น เนี่ย มันก็จะประมาณนี้ เสร็จ ไม่รู้ทำไงต่อ <laughs> ก็ยังไม่เคยเล่น ส่วนอันนี้ก็ น่าจะเป็น Player Aid หรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น Player Aid ส่วนอันนี้ก็การ์ดอะไรไม่รู้ การ์ดเขาสวย art สวยมาก เห็นไหมเนี่ย โอ้ย มันสะท้อนแสง เนี่ย art ก็สวย สวยมาก แล้วก็ไอ้เมื่อกี้ Turn Order ส่วนอันนี้ก็ Randomizer มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ art สวยมาก แต่ก็นั่นแหละนะ คือพอด้วยความที่มันเป็นอะไรนะเขาเรียก Deck Building เนี่ย ภาษาอังกฤษยุบยับเลย ภาษาอังกฤษยุบยับเลย เวลานั่งเล่นกับลูกอาจจะต้องนั่งแปลให้ อาจจะเสียเวลา แต่จะน่าจะเฉพาะช่วงแรก เดี๋ยวพอคุ้นเคยกับการ์ดแล้วก็คงจะ น่าจะจำกันได้แล้วก็เล่นเลยอ้าวไอ้นี่เป็นการ์ดง่อยๆ เป็นการ์ดประมาณการ์ดเริ่มต้นนะ การ์ด1 บาทอะไรประมาณนั้น <laughs> Deck Building คือเราจะต้องแบบ เนี่ย มีการ์ดเริ่มต้นแบบเราจะมีการ์ดโง่ๆก่อน แล้วเราก็จะค่อยๆซื้อการ์ดจากตลาดใช่ไหมซื้อการ์ดจากตลาด แล้วตัวเราก็จะมีการ์ดที่ทรงพลังมากขึ้น แล้วทีเนี้ยเราต้องพยายามกำจัดไอ้การ์ดโง่ๆออก อันนี้ไม่ต้องดู พยายามกำจัดการ์ดโง่ๆออก เพื่อที่จะทำให้แบบกอง deck เราบางๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราจะได้แบบ ยิงได้แต่ไอ้เวทแรงๆอ่ะไอ้การ์ดโง่ๆง่อยๆเราก็จะได้ค่อยๆเอาออกไป สุดท้ายแล้วเราก็จะเหลือแต่การ์ดดีๆ เอาไว้ยิงมอนประมาณนั้น ก็คงจะเท่านี้แหละ ที่เหลือมันก็การ์ดแล้วอ่ะ เนาะคงไม่ต้องดูเดี๋ยวจะไปดูการ์ดมอนสักหน่อยไหม เพราะว่ามันกระจายกระเด็น ด้วยการขนส่ง เละไปหมดละโอ้ยนี่จะเป็นพวกการ์ดบอส บอสมันก็จะมี skill ของมันอะรู้สึกว่ามันจะ วาง เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าบอสมันจะวาง อะไรนะเขาเรียก เนี่ยมันจะเป็น pattern ของมันเลยอะว่ามันจะทำอันนี้ก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ อันนี้ อันนี้ต่อนะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะจับ จุดมันได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะยิงท่าใหญ่ออกมานะ เราต้องคอยป้องกันนะ หรือว่า ตอนนี้ยิงมันยังไม่ได้นะ อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ โอเค คงจะหมดแล้ว ไม่มีอะไรซ่อนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวรื้อๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปเรียงใหม่อีกที ก็เดี๋ยวจะลองไปอ่านกฎและลองเล่นกันดู โอเค น่าจะไม่มีอะไรซ่อนอยู่แล้ว ก็อีกครั้งหนึ่ง ต้องขอบคุณเว็บ Slow Life Board Game ที่จัดกิจกรรมดีๆนี้มาให้ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็ใครสนใจก็ไปติดตามใน Slow Life Board Game หลังจากที่ไปลองเล่นกับ น้องแล้วก็ลูกกันแล้วนะ ก็รู้สึกทุกคนประทับใจ โดยเฉพาะน้องนี้ชอบมาก <laughs> เพราะว่า สอนก็ไม่ยาก แล้วก็ เล่นก็ ทำความเข้าใจรวดเร็ว แล้วทีนี้ ตอนพาไปสู้ด้วยก็ตอนแรกก็พาไปเล่นกับตัวกิ้งก่าก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยเรา เคยสู้กับมันแล้วรอบแรกเราแพ้แบบโอ้ยเฉียดฉิวเลยจะชนะ แต่ว่า ขาดอีกแค่ทีเดียวก็โดนมันฆ่าตายซะก่อนเกตพังเนี่ยแล้วพอรอบสอง เราก็ชนะกันไปแบบ ค่อนข้างชิลเพราะว่าเริ่มเล่นกันเป็นแล้ว เสร็จพอตอน รอบ2ก็ไปเล่นกับน้องก็ฆ่าตัวเดิมก็กลายเป็นแบบสอนเขาเล่นเขาก็เล่นเป็น ทีนี้ก็ไปสู้กับไอตัวตั๊กแตนตำข้าวที่มันคอยปล่อยหมัดออกมา ไอตัวนั้นตาแรกก็คือแบบแพ้แบบงงๆเลยแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยเลือดบอสเพิ่งลดไป2แต่ว่าหมัด เต็มกระดานเลยแล้วก็แพ้ไป ทีนี้พออีกรอบหนึ่งก็เราไปเลือก การ์ดอะไรนะ เราว่าก็คอยเคลียร์ ลูกน้องมันจนหมด ก็เลยปราบได้ก็พอไปเล่นกับน้องอีกรอบหนึ่งก็ปราบได้ แต่ก็บุดหวิดแพ้บุดหวิดแพ้อยู่เหมือนกันมีบางจังหวะที่แบบเฮ้ยถ้าพลาดนี่คือแบบแพ้แน่ๆก็เลยทำให้รู้สึกว่า ประทับใจเดี๋ยว มีเวลาจะลอง เล่นกันอีก บอสที่เขาบอกว่ามันจะเริ่มยากตอน ระดับ5ใช่ไหมตอนนี้ระดับ3กับระดับ4เองเดี๋ยวพอระดับ5 6 7 8 9อะไรอย่างนี้อาจจะแบบตึงมือจนแบบเล่น2รอบไม่ผ่านก็ได้ <laughs> ถ้าแม้จับ mechanic ได้แล้วแต่ว่า ดวงไม่ดี ไม่สิมันไม่ค่อยดวงสักเท่าไหร่หรอกนะจริงๆมันค่อนข้างจัดการอะไรได้หลายอย่างเลยเวลาบอสโผล่มาแต่ถ้าเกิดแบบซวยจริงๆคือแบบ จั่วมาแล้วแบบบอส2ตาท้ายแล้วก็หมดรอบรอบหน้า บอส2ตาแรกกลายเป็นบอสเล่นติดกัน4ตาอย่างนั้นนี่คือซวยซวยแบบซวยซวยอย่างหาไม่ได้ก็ทำใจยอมรับความพ่ายแพ้ไปเถอะ <laughs> ถ้าเกิดเจออย่างนั้น แต่โดยรวมแล้วเราสามารถแบบค่อนข้างจัดการกันได้อะแล้วถ้าเกิดเพื่อนช่วยกันเล่นหลายคนมันก็มีท่ามีอะไรให้เล่นเพิ่มมากขึ้น ด้วย ดูเหมือนจะง่ายง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันอาจจะต้องรอ turn กันหน่อย โดยเฉพาะเล่น3คนแล้วมันจะต้องมีการ์ดวายใบหนึ่งใช่ไหมลูกผมมันชอบแย่งเล่น <laughs> จนแบบคนอื่นแทบไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวต้องใส่กฎเพิ่มไปใหม่ว่าถ้าเกิดใครเล่นวายไปแล้วเล่นซ้ำไม่ได้ <laughs> ให้คนอื่นเล่นบ้าง โอเคก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็ Aeon's End นี้ได้รับการสนับสนุนจาก Slow Life Board Game เดี๋ยวยังไงจะทิ้ง เว็บไว้ข้างล่าง ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปติดต่อดูทางเว็บ Slow Life Board Game นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ